ถ้าพูดถึงคำว่าเจ้าหญิง หลายคนก็คงนึกถึงเรื่องราวของเทพนิยายใช่ไหมครับ ที่เจ้าหญิงจะมีชีวิตอยู่อย่างสะดวกสบาย อยู่ในรั้วในวัง จะทำอะไรก็ต้องมีพิธีการ มีพิธีรีตองเยอะแยะมากมาย แล้วบางทีก็มีอยู่มุมเดียวก็คือมุมที่นุ่มนวลแบบเจ้าหญิงเจ้าหญิงใช่ไหมครับ
แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าหญิงในโลกแห่งความเป็นจริงพระองค์หนึ่งครับ ที่เส้นทางการเติบโตของท่านตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยมีเรื่องราวมากมายครบทุกอย่างเลยครับ ทั้งความน่ารัก ความนุ่มนวล ความแก่นเซียว เรียกได้ว่าเหมือนเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละครับ จนเติบโตจนต้องรับผิดชอบหน้าที่การงานมากมาย แล้วก็ยังมีมุมของความเข้มแข็ง จากการที่ทรงเป็นถึงทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ด้วยนะครับ เรียกได้ว่ามีสีสันเกินเบอร์ของความเป็นเจ้าหญิงเลยทีเดียว
เจ้าหญิงพระองค์นี้คือสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา หรือที่เราเรียกติดปากกันว่าองค์ภาไงครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเคยอ่านเรื่องราวหรือว่าเคยเห็นภาพของท่านมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์เลยนะครับ ในหลายๆมุมมองในหลายๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นหลานของปู่ เป็นลูกของพ่อ เป็นพี่ที่น่ารักของน้อง แล้วก็เป็นเจ้าหญิงของแผ่นดิน เรียกได้ว่าเป็นภาพที่ผูกพันอยู่ในความรู้สึกของคนไทยมานานมาก
ภาพประทับใจแรกที่ผมจำได้เลยเนี่ยก็คือภาพตั้งแต่ท่านยังเป็นเบบีเลยครับ ตอนนั้นเนี่ยน่าจะประมาณสักขวบเศษ เป็นภาพที่ในหลวงรเก้าทรงอุ้มองค์ภาในงานพิธีแรกนาขวัญที่ช่างภาพฝรั่งเขาถ่ายเอาไว้ เป็นภาพที่เรียกได้ว่าใครๆดูก็มีความสุขครับ แล้วยิ่งพอผมลองไปค้นภาพเก่าๆดูนะครับ ปรากฏว่ามีภาพของรเก้ากับพระองค์ภาตั้งแต่ท่านยังเบบีอีกหลายภาพเลยครับ ที่ดูแล้วรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นของสมเด็จปู่และเจ้าหญิงองค์น้อยๆพระองค์นี้ ซึ่งองค์ภาท่านเคยมีพระดำรัสต่อมาด้วยว่าทูลกระหม่อมปู่คือแรงบันดาลใจของพระองค์ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประชาชน
จริงๆพระองค์ภาท่านเติบโตมาแบบเด็กผู้หญิงทั่วไปนี่แหละครับ คือท่านจะมีมุมธรรมดาธรรมดาของท่าน อย่างการไปเที่ยวกับเพื่อน หรือว่าไปดูคอนเสิร์ตนี่ท่านก็ไปหลายงานนะครับ ใครที่เป็นขาคอนเสิร์ตเนี่ยผมว่าต้องเคยเจอท่านบ้างแหละ รวมถึงตอนทรงพระเยาว์ที่ท่านไปออกรายการวาไรตี้ต่างๆ อย่างรายการที่นี่กรุงเทพ หรือว่ารายการตามไปดู ไม่รู้ว่ามีใครเคยดูบ้างหรือเปล่านะครับ ผมไปเจอใน YouTube ท่านให้สัมภาษณ์แบบกันเองมากแล้วท่านยังเล่าด้วยนะครับว่าเคยแอบปลอมตัวไปเที่ยวงานกาชาดด้วย แล้วก็เข้าไปจับสลากแล้วก็ได้แต่มาม่า เนี่ยคือมุมเฮฮาแบบเด็กๆของท่านเลย
แล้วก็ยังมีภาพประทับใจของในหลวงกับพระองค์ภาในอีกหลายโอกาสเลยนะครับ ที่เราจะได้เห็นถึงความผูกพันของพ่อลูก ทั้งภาพที่สองพระองค์เนี่ยสัมภาษณ์ลงนิตยสาร หรือที่ท่านเสด็จตามที่ต่างๆด้วยกันไปเที่ยวกันแบบครอบครัวครับ หรือที่เห็นบ่อยๆเลยนะครับ ก็คือพระองค์ภาทรงปั่นจักรยานนำขบวนเสด็จในงานกิจกรรมต่างๆ ทั้งหมดเนี้ยเป็นภาพความคุ้นเคยที่เราเห็นกันบ่อยๆ คือท่านจะอยู่กับในหลวงอยู่กับพระราชินีตลอด ซึ่งก็ไม่ได้มีแต่พระองค์ภาพระองค์เดียวนะครับ แต่มีเจ้าฟ้าพระองค์อื่นๆร่วมอยู่ด้วยเรียกได้ว่านี่แหละคือความผูกพันของครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งก็ว่าได้ครับ
และอีกมุมหนึ่งที่หลายคนรับรู้กันก็คือความผูกพันขององค์ภากับพระองค์โสม พระมารดาที่ทรงเลี้ยงดูและก็ใกล้ชิดองค์ภามาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ถ้าใครที่ติดตามข่าวนะครับ จะเห็นว่าทุกครั้งที่พระองค์โสมทรงประชวร เราก็จะเห็นภาพองค์ภาทรงดูแลท่านอย่างใกล้ชิด พระองค์โสมทรงเล่าด้วยนะครับว่าตอนที่ท่านประชวรเนี่ยพระองค์ภาท่านก็ทรงดูแลอย่างใกล้ชิดทรงทำอาหารให้เสวยด้วยรวมถึงตอนที่สมเด็จพระพันปีหลวงทรงประชวรก็เหมือนกันองค์ภาท่านก็ทรงดูแลและก็ให้กำลังพระทัยอยู่ใกล้ๆตลอดนี่คือมุมความอ่อนโยนของท่านแล้วก็เรียกได้ว่าทรงเป็นตัวอย่างที่ดีในหลายๆเรื่อง
พอท่านโตขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นมุมมองในมิติอื่นๆอีกเยอะเลยครับ อย่างผมเนี่ยก็เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพระสหายของท่านมาบ้าง เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะรู้จักพระสหายของท่านด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่โรงเรียนราชินีหรือว่าธรรมศาสตร์อะไรอย่างนี้ เพราะว่าพระสหายของท่านก็คือคนธรรมดาธรรมดาแบบเรานี่แหละครับ เราก็เลยเคยได้ยินได้ฟังเรื่องเล่าน่ารักน่ารักตั้งแต่เป็นพระเจ้าหลานเธอเยอะมากครับ เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าเอออันนี้เป็นความจับต้องได้ เป็นเรื่องของมนุษย์คนหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะได้ยินเรื่องราวประมาณนี้เกี่ยวกับพระราชวงศ์พระองค์อื่นๆมาตลอดเหมือนกัน
และนอกจากทรงเป็นเจ้าฟ้าแล้วพระองค์ภาท่านยังมีอีกหลายบทบาทเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องงานของท่านเนี่ยคือท่านจบทางด้านนิติศาสตร์มาใช่ไหมครับเราจะเห็นว่าท่านทรงเป็นทั้งอัยการเป็นทูตเป็นอาจารย์พิเศษรวมถึงเป็นทหารด้วยนะครับตอนท่านเป็นทหารเนี่ยต้องมีการฝึกมีโดดร่มมีขี่ม้าเยอะแยะมากมายครับเรียกได้ว่าท่านทรงเป็นหลายอย่างมากเอาจริงนะครับผมว่าผู้ชายอย่างเราๆเนี่ยก็ยากที่จะทำอะไรเยอะแยะแบบนั้นได้นะครับ
และนอกจากบทบาทเหล่านั้นแล้วนะครับ ก็ยังมีโครงการช่วยเหลือประชาชนของท่านอีกมากเลยครับ ทั้งโครงการราชทัณฑ์ปันสุขที่ดูแลเรื่องการรักษาพยาบาลนักโทษในเรือนจำ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก ที่ช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่เดือดร้อนจากปัญหา
ที่เป็นโครงการให้ความช่วยเหลือทั้งในเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วก็การเยียวยาด้านจิตใจให้กับผู้ต้องขังหญิงซึ่งพระองค์ภาเนี่ยท่านได้ไปสัมผัสความเป็นอยู่ของนักโทษหญิงและนักโทษหลายคนเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางหลายคนเป็นแม่คนถูกคุมขังโดยที่มีลูกเล็กๆอยู่ด้วยพระองค์ภาท่านทรงเห็นว่าการดูแลนักโทษหญิงกลุ่มนี้เนี่ยจะต้องมีความละเอียดอ่อนแล้วก็ต้องเยียวยาด้านจิตใจเป็นพิเศษเพื่อที่จะให้นักโทษกลุ่มนี้กลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติหลังจากพ้นโทษและที่สำคัญนะครับโครงการกำลังใจได้ถูกนำไปผลักดันในที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติจนได้รับการรับรองและก็เกิดเป็นข้อกำหนดที่ถูกนำไปใช้ทั่วโลกในการดูแลผู้ต้องขังหญิงนั่นก็คือข้อกำหนดสหประชาชาติว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หรือที่เรารู้จักกันในชื่อย่อว่าข้อกำหนดกรุงเทพหรือ Bangkok Rules เพราะองค์การสหประชาชาติเขาต้องการให้เกียรติประเทศไทยในฐานะผู้ที่ริเริ่มผลักดันโครงการนี้
หรือโครงการที่เกี่ยวกับเยาวชนเนี่ยก็จะมีโครงการ Bounce Be Good เด้งได้ดี ซึ่งเป็นโครงการเทเบิลเทนนิสเยาวชนในพระดำริ ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้เด็กและก็เยาวชนที่มีฝีมือเนี่ยได้พัฒนาตัวเองเป็นที่ยอมรับ ได้ฝึกฝนทักษะทางด้านกีฬา แล้วก็เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในรายการต่างๆ เพื่อเป็นการทดสอบความสามารถพัฒนาทักษะต่อยอด จนเป็นนักกีฬามืออาชีพต่อไปครับซึ่งผมมีเรื่องประทับใจจากโครงการ Bounce Be Good เนี่ยก็คือเมื่อเร็วๆนี้พระองค์ภาท่านเสด็จไปร่วมกิจกรรมของโครงการ แล้วก็เป็นวิทยากรรวมถึงพระราชทานคำถามสัมภาษณ์กับน้องๆนักกีฬาในงาน เรียกได้ว่าเป็นกันเองมากๆครับ ประมาณฟีลลิ่งแบบพี่คุยกับน้องพี่แนะนำน้องเลย ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจมากครับ
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ ยังมีโครงการอื่นๆอีกมากมายของพระองค์ภาที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน หรือสนับสนุนเยาวชนให้มีโอกาสในด้านต่างๆ ซึ่งข้อมูลโครงการต่างๆเหล่านี้เนี่ยสามารถค้นหาได้ทั่วไปเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าพระองค์ภาท่านมีหลายบทบาทเลยนะครับ ทั้งบทบาทชีวิตส่วนตัว ซึ่งทรงเป็นเจ้าฟ้าที่มีความเป็นมนุษย์ มีความเป็นกันเองจับต้องได้ แล้วก็บทบาทเรื่องการทรงงานในฐานะพระราชวงศ์อีก ยังมีอีกบทบาทหนึ่งของท่านที่แสดงถึงความแข็งแกร่ง ความเป็นผู้นำนั่นก็คือการที่ท่านทรงเป็นทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หลังจากที่ในหลวงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้รับโอนข้าราชการฝ่ายอัยการมาเป็นข้าราชการในพระองค์ ในครั้งนั้นเนี่ยพระองค์ภาท่านก็ได้ทรงดำรงตำแหน่งเสนาธิการกองบัญชาการ เสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ได้รับพระราชทานพระยศเป็นพลเอกหญิง และก็ได้รับการประดับพระยศจากในหลวงด้วยนะครับ
คุณเคยดูงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในปี สองห้าหกสอง ไหมครับ ตอนแรกเนี่ยพระองค์ภาท่านอยู่ในชุดไทย แล้วสักพักก็ไปเปลี่ยนเป็นชุดทหารเต็มยศร่วมในริ้วขบวนเสด็จด้วย คือขนาดผู้ชายอย่างเราๆเนี่ยเจอแบบนี้ก็ยังไม่ไหวนะครับ แต่ท่านต้องอยู่ตลอดพิธีแถมยังต้องร่วมในริ้วขบวนเสด็จ เรียกได้ว่าไม่แกร่งจริงเนี่ยยืนระยะไม่ได้นะครับ แล้วยังอัปเดตล่าสุดเนี่ยท่านได้เป็นกรีนเบเล่กิตติมศักดิ์ของกองทัพบกสหรัฐ และได้รับทูลเกล้าถวายดาบสปาร์ตันแบบสั่งทำพิเศษจากผบ.หน่วยปฏิบัติการพิเศษกองทัพบกสหรัฐเพื่อเป็นเกียรติแก่พระองค์ด้วยนะครับ
นี่คือเรื่องราวของเจ้าหญิงพระองค์หนึ่ง ที่เติบโตขึ้นมาบนเส้นทางที่เรียบง่าย สง่างาม เป็นเจ้าหญิงที่มีหลากหลายบทบาทมาก ทั้งบทบาทของเจ้าฟ้าที่จับต้องได้ เช่นเดียวกับเจ้าฟ้าพระองค์อื่นๆ ซึ่งนี่แหละครับ คือความเป็น modern monarchy ที่ชัดเจนของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย รวมไปถึงบทบาทหน้าที่ในฐานะพระราชวงศ์ที่ทรงช่วยเหลือประชาชนผ่านโครงการต่างๆมากมายของท่าน และสุดท้ายก็คือบทบาทของผู้นำที่มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยคือบทบาทที่รวมเป็นหนึ่งเดียวของเจ้าหญิง หลานของปู่ ลูกของพ่อ เจ้าหญิงของแผ่นดินผู้เป็นที่รักของคนไทยพระองค์นี้